สวัสดีครับ ผมครูปู Piano Trainer นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนให้ทุกคนรู้จักกับคอร์ด Minor นะครับ ให้ลึกซึ้งมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับ Major ใช่ไหมครับ Major Chord แต่ว่ารอบนี้เป็น Minor Sound นะครับ Minor Chord เนี่ยปกติเนี่ยความสำคัญของมันคือเรากดเป็น Minor ธรรมดาเสียงจะค่อนข้างหม่นหมอง ออกเศร้าออก sad นิดนึงนะครับ คอร์ด Minor ประกอบไปด้วยโน้ตตัวที่ สาม ลดลงจาก Major นะครับ อย่างเช่น C minor จะเป็น C E flat แล้วก็ G ครับ ผมจะบอกว่านี่คือคอร์ด C minor ธรรมดา ถ้าผมจับตัวที่ ห้า นะครับ เอาออกเป็นตัวที่ หก แทน จะเป็น C minor หก ซึ่งคอร์ดนี้แหละครับ ผมอยากให้ทุกคนลองเล่นกันดู เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูว่า C minor ธรรมดากับ C minor หก เนี่ยแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน ต้องบอกก่อนว่า C minor ให้ความรู้สึกหม่นๆนะครับ ออกเศร้าออกหมอง ถ้าเขาเล่นขึ้นมาคอร์ดเดียวอย่างเงี้ย แต่เมื่อไหร่ที่เราเล่น C minor หก ขึ้นมาปุ๊บ อารมณ์จะเปลี่ยนเลยครับ เสียงจะค่อนข้างฉีกหม่นไปมากกว่าเดิมนะครับ คล้ายๆกับ diminish อ่ะ ทีนี้ครับ ผมจะลองสาธิตการเล่นตัวโน้ตเหมือนกันนะครับ เมโลดี้เหมือนกัน แต่ว่าผมจะใช้คอร์ด G กับ C minor ในแบบแรก แล้วก็แบบที่สองผมจะเล่นคอร์ด G กับ C minor หก เรามาลองดูความแตกต่างของอารมณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงครับ ลองดูนะ รอบนี้ผมจะลองเล่น G major กับ C minor หก นะครับ เราจะสังเกตว่า C minor ธรรมดา C minor หก มันจะมีความหม่นและดูหนักหน่วงไปในทางที่ย้ำชัดมากขึ้นประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบรรเลงเนี่ยเราต้องการแต่งเพลงให้มันดูโศกเศร้ามากขึ้นเนี่ย เวลาเจอคอร์ด minor เราสามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ แต่ต้องระวังนะว่าถ้าอยู่ในคีย์เพลง minor จริงๆเนี่ยทางคอร์ดหรืออะไรเนี่ยก็มีผลนะครับในการเล่น sound นี้นะ แนะนำว่าอยู่ในคีย์ major เนี่ยนะครับคอร์ดที่สี่เปลี่ยนเป็น minor เนี่ยสามารถเล่น sound นี้ได้เลย อย่างเช่นคีย์ G เป็น sound ที่ดีมากๆเลยนะครับ ลองไปฝึกกันดูระหว่าง Minor ธรรมดากับ Minor หก อาจจะดูยากนิดนึงแต่ลองเปิดใจศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ คุณจะได้ประโยชน์จากการเรียนรู้เรื่องคอร์ดครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ